จ้าสวัสดีจ้าดิฉันชื่อนางท่องดาผู้ผาผุด อยู่บ้านเลขที่สองสามห้าบ้านบอนหมู่เจ็ดจ้า ตำบลลำห้วยหลัวอำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
จ้า สวัสดีจ้า ดิฉันนางสุภัทร ศรีผงจ้า อยู่บ้านเลขที่หกสิบ หมู่เจ็ด ตำบลลำห้วยหลัว อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์จ้า
ฉันครูบรรจงครูซิม ที่ได้มาติดตามผู้เรียน ซึ่งอัน ทางกศนเฮากศนอำเภอสมเด็จ ได้จัดอบรมกิจกรรม เศรษฐกิจพอเพียง เรื่อง
หลุมพึ่งพิง
หลุมพึ่งพิงแล้วก็แล้วว่าหันหลังจากที่ไปเรียนมาแล้ว คุณแม่สองคุณแม่นี่ได้เอามาใส่ในชีวิตประจำวันเจ้าของบ่แล้วก็เฮ็ดจั่งใดแหมค่ะ
จ้า จ้า จ้า
เอาลองเว้าให้คุณครูฟังเบิ่งกันนะค่ะ
จ้า จ้าก็ไปหลังจากไปอบรมมากอะ ได้ความรู้มาหลายอยู่จ้า ดีอยู่ วิทยากรเพิ่นก็ แนะนำให้พาเฮ็ดหลุมพึ่งพิง บัดนี้หลังจาก อบรมมาแล้วมาฮอดบ้านก็เลย มาลองเฮ็ดเบิ่งจ้ะเฮ็ดตาม เพิ่นสอนมา ก็มาลองเฮ็ด หลุมพึ่งพิง ก็เพิ่นสอนมาก็มีให้ปลูกต้นกล้วยเนาะจ้ะ
ตัวอย่างแม่นบ่ค่ะเพิ่น
ตัวอย่างจ้ะเฮ็ดขุดหลุม
เออ แล้วก็ใส่เป็นหยังไงค่ะบัดนี้
ก็ปลูกต้นกล้วยใส่กลางจ้ะแล้วก็
สองข้อค้างมีหยังค่ะ
ซี่ขอคางเพิ่นก็สิให้ว่าเอาต้นม่วงแหน่
ค่ะสี่ข้อค้าง
มีต้นหยังแหน่
บัดนี้ก็ปลูกต้นไม้ ต้น พุ่มเตี้ยมะเขือ มะพริกตะไคร้ ผักอีตูจ้ะ ในหลุมเดียวกัน กิน
บ่ต้องแล่นเข้าตลาด
<laughs> กิน
บ่
เลย
บ่หมด
บ่บ่
บ่ต้องแล่น
เอาบัดนี้
เออบางเที่ยก็บัดมันเหลืออยากเหลือกินเฮาก็ได้ไปขายนำจ้ะ
ไปขายเออค่ะเอาบัดนี้ของ แม่ทองดาแล้วก็แม่สุภาพบัดนี้นี่ไปนำกันได้เหมือนนั้นเพิ่นสองคนเนาะ
จ้า
เฮ็ด
บัดนี้เพิ่
จ้า
จักหลุมคุณแม่
นมาเพิ่นคือเพิ่นมีเพิ่นมีจักหลุมของเจ้าห้า
อยู่บ้าน สี่
สี่เจ้าได้จักหลุมอยู่เฮือนเจ้าบัดนี้
ได้สองได้สามหลุมจ้า
สามหลุม
ได้สามหลุม ฉันปลูกฉันปลูกต้นกล้วยเป็นหลักจ้าฉันปลูกต้นกล้วยเป็นหลัก
ใส่อันนี้เลยบ่ค่ะอันทางอันที่ครูสาธิตไม่คือครูสาธิตนั่นบ่ค่ะ
จ้าเฮ็ดคือเพิ่นสาธิตให้เบิ่งนั่นล่ะ
อ่ะ
แล้วก็มีทางใต้นั่นเฮาก็เอาปุ๋ยคอกใส่ ปุ๋ยคอกใส่แล้วก็เอาดินถมอีกชั้นหนึ่งแล้วก็เอาเฟียงใส่แล้วก็เอาดินใส่อีกใส่อีกแล้วเอาต้นกล้วยใบกลาง แล้วก็เอาต้นม่วง
ค่ะ
แซมน้ำ
เต็มน้ำ
จ้า
หลังที่เป็นต้นม่วงใบแล้วบัดนี้นี่ยังอีกค่ะบัดนี้บักต้นที่อยู่ในหลุม
ต้นหยังแหน่
มีต้นมะพริก ต้นมะเขือ ต้นผักอีตู
ค่ะ
ต้นกระชาย แล้วก็ต้นกระเจียวหวาน จ้าฉันมาปลูกแล้วก็มีต้นข่า แล้วก็มีต้นบักฮุ่ง
อืมเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
จ้าแล้วก็มีหอมพร้อมจ้า
มีหอม อัน
มีหอมพร้อม
ในอันในอันแม่นั่นแม่มีสามหลุมนี่แต่ละหลุมนี่แม่ก็สิเฮ็ดคือกันกับแม่
แม่นบ่บ่บ่ได้ปลูกอย่างเดียวกัน
ทองดาเราบ่บ่ได้ปลูกอย่างเดียวกัน
บ่บ่ได้ปลูกอย่างเดียวจ้า
ก็แสดงว่า มีมีหมดว่าโทอัน
มีหมด
อ่า
อ่ะอัน
เออ
อิหยังก็อันผักที่เฮากินในประจำบ้านเฮา
แม่นใส่
แม่น
นั่นแหมค่ะเออ
ใส่ในครัวเรือน
ชีวิตประจำวันค่ะ
ในครัวเรือน
มีเบิด
ฉันมีฉันมีต้มส้มจั่งซี้บ้านเฮาเอิ้นต้มส้มเนาะ
เออ
ต้มส้มปูต้มส้มปลาเฮาก็ไปเอาในหลุมพึ่งพิงนั่นล่ะมาใส่แล้วก็บ่ได้แล่นซื้อแล่นหยังเลยซุมื้อนี้มีแต่คนมาขอกิน
โอ้ ค่ะ
แล้วเขาเจ้าก็ถามว่าเอออันหลุมพึ่งพิงนี่ได้มาแต่ไสฉันก็เลยบอกว่าได้มาแต่นำกศนเพราะว่าไปอบรมอยู่อันกศนเพิ่นสอนเพิ่นสอนมาสำหรับผู้มีขี้ดินน้อย
พื้นที่พื้นที่หน่อย
ให้เฮ็ดจั่งซี้
พื้นที่หน่อยเอออยู่เฮือนน่ะอยู่เฮือนน่ะเนาะบ่ยากกันไปอันนั้นเนาะ
พื้นที่น้อยเฮ็ดจั่งซี้อยู่อืม จ้าจ้า
บ่ยากบ่
บ่ได้ยากอันนี้หลายหลุมหนึ่งหลุมหนึ่งนี่เฮาอยากเฮ็ดหลุมหนึ่งสิเฮาก็ปลูกจักอย่างจักอย่างก็แล้วแต่เฮาสิเอาลงก็แนะนำเขาเจ้าไป
แนะนำเขาเจ้าไปเขาเจ้าอันเขาเจ้าสนใจเห็นบ่ว่าพวกเจ้าคือคันบักพริกใส่เพิ่นอยู่คุณอยู่ผู้เดียวหนู
จ้า จ้า
แม่น
สังเกตเบิ่งมากดีดี
ดกเออ <laughs> ดก
ดกบ่ เนาะ
จ้ะแม่พวกพี่น้องชาวบ้านก็
ดกคักเพิ่นนั่นน่ะเนาะอันนี่ล่ะคือคือคือข้อดีของอันที่เพิ่นอยู่ผู้เดียวไหมบ่ได้อยู่อันนั้นบัดที่นี่เนาะ
ฝากแหน่ เอาปลูกไว้แค่สองสามหลุมก็
อันมื้อนี้ ครูก็ ขอบคุณแม่
จ้า
สุภัทรแม่ทองดาหลายๆค่ะผู้ซึ่งกับครูเอ๋วนี่ล่ะแนะนำครูกศนนะคะดีใจหลายมาเฮ็ดอันนี้ล่ะค่ะ
จ้า จ้า
อันมื้อนี้ก็ขอขอบคุณค่ะที่อันให้ความรู้
จ้า
อ่า มาติดตามเลยไปมาบอกนำมาเล่นนำซื่อๆหน่อยไหมค่ะ
จ้า
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ของเรา จ้า